ยบเลยครับ
นี่เธอดูหน้านักแสดงใช่ด้วยเขาบอกว่ามีเกมฮะโอเค
ทำไม
พร้อมไหมคะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมจ้ะ
แต่คู่
พร้อม พร้อมไหมคะลูกพร้อม
การเลือกคู่ผมจะให้เลือกคู่น้องๆที่มีสีชุดตรงกับพี่ๆนักแสดง
วาย ตายแล้ว
ลำบากแล้วทีเนี้ย
อ่า
พี่ฮาน่า
ครับ
ตายแล้ว
สีไหนนะครับ
สีไหนคะ
หลายสีเลย
หลายสีเลย
อ่ะใครที่คิดว่าตัวเองมีสีตรงกับนักแสดงมาเลยจ้ะมา
ไหนจ๊ะ คนไหนคะ
อันนี้มีชมพูฟ้า
ชมพูมาแล้ว ชมพูมาแล้ว
เขียว เขียวมิ้นท์
มามา
อ่าอันนี้
คนนี้ค่ะ
ได้หลายคนเลย
อันนี้เยอะมากเลยนะฮะ
พี่ภูมิ พี่ภูมิกางกางเกง
เฮ้ย อันนี้ไหน
ได้หมดอะแล้วแต่สีชมพูก็ได้ใครแอนนาหรือว่าปิ่นก็ได้
อยู่นี่ครับ
โอเค อ่ะพอพอพออ่ะ เล่นอีกเหรอลูก อ่ะ เล่นมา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 โอเค อ่ะ พอแล้วนะ พอแล้วนะ ฝั่งนี้พอแล้วนะ
ผมสีแดงครับ สีเขียว อ้าว ยังไง
ไม่เป็นไร พอแล้วค่ะพอแล้ว
เอาสองคนเลย
พอแล้ว พอแล้ว โอเค
ฮะ
ดีดีแลนดูแลสองคน
อ่าได้มา
นี่ตอนนี้ก็มา มาไม่เกินแล้ว เดี๋ยวให้พี่ๆช่วยกันดูแล
โอเค อ่า
นะอ่ะ เดี๋ยวให้พี่ๆช่วยกันดูแล
พี่หล่อมากครับ
เอาอย่างนี้นะคะ กติกาของเราง่ายมาก กติกาง่ายมากนะคะ ให้พี่ๆยืนสลับกับน้องๆ พี่น้องพี่น้องยืนสลับกันค่ะ
อ่า
อ่ะ
พี่สลับน้อง อ่ะ พี่สลับน้องจากเร็ว
อ่ะ
ใครสลับช้าต้องเต้นจ้าจ้าทีจ้าสามสิบห้ารอบเท่ากับเลขช่อง
เออ
สลับยังไงนะ
อ่ะ
โอเค
สลับพี่น้อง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 อ่า
อ๋อนี่เหรอ
โอเค
ใช่ ถูกต้อง
เอาไม่เป็นไรยืนยืนบวกก็ได้โอเคลูก
ภูมิ
โอเค
ภูมิ
นี่ยืนข้างๆพี่นะ
ภูมิเก่งมาก
เอ้ยแน่นอนฮะ
โอเค
ภูมิเก่งมาก
ประมาณนี้ประมาณนี้
ครับ
โอเค ประมาณนี้นะคะ และอุปกรณ์ของเราตามที่คุณเห็นเลยค่ะ ง่ายมากเลย ทุกคนเคยเล่นนะคะ
ลูกบอลหมายเลข
โอ้ เสียงลูก
78 อุ้ย
โอ้ยระวังลูกระวัง
นะครับ เดี๋ยวเกมนี้จะมีกติกาง่าย ๆ นะครับว่า
ส่งลูกบอลต่อกันค่ะ เพลงจบลูกบอลอยู่ที่ใคร ตกรอบ
ใช่ครับ
ง่ายมากเลย
เคยเล่นบ้าบูม
เคยเคยอยู่ฮะ
เออ
เคยอยู่
เคยไหม
เคยฮะ
อ่า
คนนั้นตกรอบนะคะ
ดีดีแลนเคยเล่นไหม
สุดท้ายเหลือใครก็จะได้รางวัลใหญ่ไปนะคะ
โอเค บอลอยู่ที่ใครอ่าบอลลูกนี้นะครับคุณผู้ชม บอลอยู่ที่ใคร คนนั้นโดนคัดออก
ถูกต้องตกรอบไปก่อน โอเค
พร้อมไหมคะ
พี่ภูมิ อ่า
ส่งไปส่งกลับห้ามโยน ห้ามจิก ห้ามยัดใส่ท้อง โอเคนะ
ถูก
งดใช้ความรุนแรง
พร้อม
งดใช้ความรุนแรง
ห้ามใช้ความรุนแรง
สะดวกไหม
พร้อมฮะ
ไม่ โอเค ได้นะ
พร้อมนะ พร้อมแล้ว music พร้อมไหมฮะ music พร้อมนะครับ โหลดอยู่ตอนนี้ พร้อมสามสองไป
อ้าวส่งส่งส่งอ้าวส่งส่งส่งพี่ด้วย พี่ด้วย พี่ด้วย เดี๋ยว
ปรากฏว่าคนตกรอบคือนักแสดง
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดแป๊บหนึ่งหยุดแป๊บหนึ่ง